วันนี้นะคะจะทำก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้า
ว้ายตัวอะไร
ถั่วเน่า อีขนนกกระดอกเหมือนไหม
ขอดมหน่อย กลิ่นเหมือนตีนนะ
<laughs> อันนี้ตีนใคร ตีนไก่เหรอ
ตีนไก่ วาย ทู เค
อ่ะมึงทำซิมึงทำอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวใช่ <laughs> จริงๆมันไม่ลำบากนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เสื้อขนเหี้ยเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการ
หา
หาทำ
ทำ ได้ข่าวว่า อี พี แรก
เป็น อี พี แรกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งรายการนี้มันทำขึ้นมาเพราะว่าหนูว่าชอบติดตามคนใน ไอ จี แล้วรู้สึกว่าหลายๆคนทำกับข้าวน่ากิน
อ่า อ๋อขอโทษนะคะ นี่ไม่ใช่คนค่ะ
เป็นไรคะ
นางฟ้า กูต้องยืดมา
ได้ข่าวว่าแม่เป็นสาวเหนือด้วย
เป็นคนเหนือเจ้าเป็นคนลำปาง
เออคนเหนือส่วนใหญ่ทำกับข้าวอร่อยไงก็อยากเรียนเชิญมาทำกับข้าวให้หนูหน่อยอยากกิน
อ่า ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอแคร์จือปาก หนูชื่ออะไรคะ
กระต่ายเองค่ะ
<laughs> เลิศอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เอแคร์จะมาสอนพี่กระต่ายทำน้ำเงี้ยว
ค่ะ
มึงก็เหมือนกูเกินไปค่ะ
ไม่เรื่องของเรื่องเลยป้าคนใน TikTok อ่ะชอบเอาแบบเราไปเทียบกันว่าเหมือนกันมากคนก็เม้นหนูแล้วคนก็เม้นแม่ด้วยว่าเหมือนกันมากเหลือเกิน
เออ ใช่
อ่ะเมนูวันนี้คืออะไรคะแม่
วันนี้นะคะจะทำก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวเจ้า
ว้าย
เย้
เล่าให้ฟังหน่อยว่าน้ำเงี้ยวของเรามันเด็ดกว่าคนอื่นยังไง
มันเด่นตรงที่ว่าคนทำอะค่ะ
ค่ะ
สวยและเซ็กซี่ คือจะบอกว่าจริงๆแล้วอะของพี่ต่ายอะเราอะเป็นลูกครึ่งเนาะก็คือเป็นอ่าครึ่งคนครึ่งนางฟ้า
ค่ะ
คือแม่พี่ต่ายเป็นคนภาคกลางก็คือคนพิจิตรแต่ว่าจริงๆแล้วน้ำเงี้ยวอะก็คือถ้าเคยกินต้นฉบับมันจะไม่ค่อยเข้มข้นมากเท่าไหร่มันจะถ้าคนเหนือเขาว่ามันจะจางก็คือจะจืดนิดๆแต่อย่างของพี่ต่ายคือบอกเลยว่าเข้มข้นมาก
อืม อืมอืม อืม ค่ะ ว้ายวัตถุดิบหลักๆมีอะไรบ้างจ๊ะแม่
อ่ะก็คือนี่เลยนะคะพริกน้ำเงี้ยวก็คือพริกมันจะมีพวกมะแหลนมะแขนมีแบบเขาเรียกว่าสมุนไพรทางเหนือ
ตอนนี้ก็ชื่อเฮี้ยหมดเลยตอนเนี้ย
ใช่
<laughs> น้ำเงี้ยวมะแขนมะแหมนอะไรนะ
เอาจริงๆพูดง่ายๆคือสมุนไพรเหนือ
อันนี้แม่ทำมาเอง
ใช่
สูตรของทางบ้านเลย
ถูกต้องนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือพริกแกงเผ็ดทั่วไปนี่แหละ
อืม อ่ะ เออพริกแกงแดงเลย
ไม่รู้ว่าคนเหนือทั่วไปเขาใส่ไหมแต่พี่ใส่เพราะว่าเป็นสาวรสจัดใช่และส่วนอันนี้ก็คือ
อืม ตัวอะไร
ถั่วเน่า
ฮะอ๋อกินถั่วเน่านี่เอง
เดี๋ยวก่อน อีเหี้ยนี่กูเอาออกนี่ก่อนได้ไหมอีขนนกกระดอกเหมือนไหม
ขอดมหน่อย กลิ่นเหมือนตีนนะ <laughs> พูดได้ปะกลิ่นเหมือนตีนมากตีนห้องคอมอ่ะ
<laughs> แต่มึงเชื่อไหมว่านี่แหละ ตัวนี้แหละก็คือเป็น
ชูโรงเลย
อ่าถูกต้องแล้วก็มีน้ำปลาร้ายี่ห้อไหนก็ได้ใครชอบยี่ห้อไหนก็กิน
ค่ะ ค่ะได้ข่าวมีพริกนี่คือพริกอะไรแม่
อันนี้พริกน้ำมันคั่วเนี่ยไว้กินกับแก้มมันจะไม่ได้ปรุงลงไปหรอกแต่ว่าแบบบางคนชอบกินเผ็ดมากๆไงแล้วก็นี่ค่ะดอกงิ้ว
อืม นี่ นี่แหละไฮไลท์เด็ดคุณผู้ชม
เนี่ยก็คือเด็ดที่มึงก็ได้เนี่ยเต็มไปหมดเลยอันนี้ตีนใครตีนไก่เหรอ
ตีนไก่ วาย ทู เค
แม่ละใหญ่มากอ่ะมึงทำซิมึงทำอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวใช่ อ่ะอันนี้คือซี่โครงหมู
โอ้
เดี๋ยวขอตัดหมอยออกก่อนได้ไหมคะ มันลุงลังเหลือเกินแหมแล้วก็หาทำแล้วเสือกมีชุดเดียวกันด้วยนะนี่ก็คือ
รำคาญมาก แล้วก็มีเลือดด้วย
เลือดเนี่ยแล้วแต่คนชอบหมูกับไก่แล้วแต่แต่ว่าเลือดหมูอ่ะมันจะนิ่มๆ texture มันจะนิ่มพี่แต่ชอบเลือดไก่เพราะมันเป็นก้อนกว่าเวลาต้มแล้วมันไม่เละอันนี้ก็คือ
อ่า หมูสับมะเขือเทศสีดา
อันนี้คือ มะเขือสีดาใช
นะก่ระเทียมเจียวใดๆปุ๊บของเคลียงอ่ะเอาละพร้อมละ
อ่ะ ทำเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นผัดพริกแกงก่อนหลายคนน่ะเขาจะต้มน้ำก่อนนะ
ค่ะ
ต้มเพื่อที่จะแบบเคี่ยวกระดูกเคี่ยวอะไรแต่ไม่พี่แต่จะผัดก่อน
อืม
แล้วเราเอาน้ำพริกแกงมาผัดใส่เลยเราเราเราลืมขอน้ำมันเข้ามาหน่อยนึง
ได้ค่ะ
มีน้ำมันไหมคะ
มีค่ะหรือให้คนนี้ไปหาอาจจะหานานนิดนึง
ในเวลาเรารอ
น้ำมันพายไม่ดอกทำกับข้าวอ่ะแกงโง่
อ่า ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็บอกน้องนะคะ
ได้เลยว้าย
เราจะ เราจะใส่ไม่เยอะเพราะว่า
หนึ่งขวด
เพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยมันจะมีน้ำมันพวกนี้อุ้ยไม่ขวดดิอีหอยมันจะมีพวกน้ำมันที่ออกจากตีนไก่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ลำบากนะคะถ้าเราไม่ใส่เสื้อขนเฮียเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
แม่รู้ประวัติดอกงิ้วไหมอ่ะ
มันจะเกิดขึ้นตามพวกที่แบบชอบมีชู้อ่ะลูก เออ
แม่รู้ป่าวว่าบ้านหนูทำเสร็จมาปีครึ่งละอันนี้คือการใช้ครัวครั้งแรกของบ้านหนูเลยนะ
ไม่ถ้ามึงไม่บอกว่าปีครึ่งอะกูก็นึกว่าบ้านมึงเพิ่งย้ายมาอยู่เฮียมึงใครอย่ามาบ้านมันนะกูนึกว่าที่เก็บของอีสัตว์ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมกูเข้ามาเฮียนอนอืดกันอยู่สามตัว
เออ
กูก็นึกว่าข้าบกศพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอนี่เลยดิ
ช่วยด้วยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ
เออ
ว้ายว้ายว้าย
ว้าย
อย่าให้หมอยลง
แล้วใครจะเอาหมอยลงไปล่ะ
ก็หมอยมึงเนี่ย อุ้ยได้ข่าวว่าผัวมาตอนแหลสะบัดอ่ะเราใส่ขึ้นไปนิดนึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะใส่ไปให้หมดนี่เลย
อ้าวแล้วจะใส่แอปเหรอ
อ่านั่นแหละ
นี่
นี่ทำตามได้นะเนี่ย
ได้ค่ะลองคือ
สูตรนี้ทำขายได้ไหม
ทำขายได้แต่แดกได้ไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง ขดแมงเพาะมึงเอ้ย เอามันออกกำลัง เกะกะเหงาเอา เดี๋ยวมึงหัวเราะเหี้ยอะไรเนี่ยกูลำบากอยู่เนี่ยตอนนี้อันนี้เราจะใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ
โอ้ย เอาละเตรียมตัวไอจามกระเทยเพราะมันไม่รู้
พอไหม มึงกินเผ็ดกันไหม
มันกินได้
กินได้แปลว่า
ไม่ได้
โอเค
คุณแม่มันมันอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกไปเท่าไหร่มึงกระเด็นเหี้ยอะไรเนี่ย
บอกแล้วอย่าให้หนูทำหรือเละ
นี่เห็นไหมกูบอกแล้วหมอยมันหลุดนี่เห็นไหม อ่ะ
อุ้ยแม่แต่ว่ามี feel นะเนี่ย
มึงผัดนะมึงผัด
ไม่หนุกแล้ว
ไม่ถูกละ
อุ้ยแม่เหมือนมาก
หา เหมือนอะไร
ไอ้อ่อง
โอเคไม่ต้องได้กินแล้วกูว่าหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่นี่เลยค่ะตีนเอแคร์
อุ้ยแรงมาก
อันนี้เขาน่าจะตัดเข้าออกได้อยู่เนาะไม่เป็นไรใช่ไหมช่องหนูอะ
อะไร
หมายถึงว่าเราใช้คำหยาบช่องหนูเป็นไรเนาะ
อุ้ยไม่ได้นะคะไม่ได้บาปกรรม
ไม่ได้ มันไม่ค่อยดีเรา
คุยยัดแม่คุยยัดแม่
อุ้ย สะพรึงมาก ผีแกแตกหมอย ผีแกแตกหมอย ตัดออกนะคะขอโทษนะคะอย่าเอาออกนะคะไม่ค่อยดีเลยอีสัตว์ เห็นไหมการที่เราใช้พริกแกงอ่ะแล้วก็ผัดไปด้วยอ่ะมันจะทำให้เครื่องแกงอะค่ะมันเข้า
เออ ค่ะ เสร็จยังอ่ะไม่หนุกแล้ว
เสร็จแล้วเราจะใส่นี่นะคะผงปรุงรสทั้งก้อนแล้วเป็นผงใส่เข้าไป
ว้ายอันนี้ผ่านการ์ตูนหรือเปล่าคุณแม่
ใช่ค่ะเนี่ยหมอยติดอีกแล้ว
ต่อไปผงปิชีพ
ต่อไปก็คือใส่มากก็อร่อยมากใส่น้อยก็อร่อยน้อยใส่แม่งหมด
ว้าย แล้วมันจะไม่อร่อยได้ไงวะ
อ่ะต่อไปเราจะใส่ดอกงิ้วนะคะเนี่ยเห็นไหม <laughs> ขน <laughs> ดอกงิ้วเนี่ยที่เรายิ่งคั่วใช่ไหมมันก็จะยิ่งเปื่อยเนี่ยพอมันเปื่อยปุ๊บมันจะเหมือนตีนเป็ดที่แบบตุ๋นแล้วอะเสร็จแล้วก็ใส่น้ำในนี่คือน้ำที่หนูเตรียมไว้ให้ใช่ไหม
เออ เออ น้ำกลั่นที่ใส่แบตเตอรี่อ่ะ
จริงเหรออยากได้น้ำหำมากกว่าน้ำกลั่นหรือน้ำกามเอาบอกสิ ว่า
แม่น้ำใส่เท่าไหร่อะไรยังไงบอกผู้ชมหน่อยแม่
เออก็ใส่ตามที่เรารู้สึกว่ามันพอดีอะ
คือสูตรวันนี้นะคุณผู้ชมขาไม่มีการตวงไม่มีการอะไรเลยมันเป็นเสน่ห์ปลายจวักนะเขาเรียกว่าอะไรแม่ครัวต้องรู้กันเองปะ
ใช่เอาจริงๆนะคะถ้าถ้าอยากจะให้แบบว่าเอ่อ
เออแจกสูตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าได้สำหรับห้าคนขึ้นไป ห้าถึงหก คนทานดีกว่าเอาหกคนทานเราจะใช้เนื้อซี่โครงประมาณหนึ่งโลครึ่งถึงสองโลแล้วก็ตีนไก่ด้วยนะคะประมาณหนึ่งโลครึ่งกับสองโล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลือดไก่ประมาณ สี่ถึงห้า ก้อนหมูสับประมาณสักครึ่งโลเอามาผัดส่วนน้ำเราจะใส่ประมาณสักห้าร้อยลิตรป่ะวะมันสมมติว่าถังหนึ่งอะถังใหญ่เคยเห็นไหม
ค่ะเคยเห็นค่ะ
ครึ่งถังแต่อันนี้ของเราไม่ไปถึงเพราะว่าหม้อเรามันเล็กแล้วก็เราก็จะใส่เครื่องแกงประมาณอย่างละสองกิโล
ว้ายเลิศ
แค่นั้นเลยบ้านมึงไม่น่าใช้ขวดน้ำอย่างเงี้ยมันมันดูดีไปสำหรับบ้านมึงอะ ไฟร้อนแล้วใช่ไหม
ร้อนแล้ว
ได้แค่นั้นแหละอันนี้เขาเรียกว่าเตากระแดะนะ พวกเรามันต้องแบบไฟบุ้มบุ้มอะ
ไปงานวัดเลย
อ่ะระหว่างนี้เราก็รอให้น้ำมันเดือดจริงๆระหว่างเนี้ยที่มึงบอกว่ารอให้น้ำมันเดือดใช่ปะมึงเอาไปต้มหลังบ้าน
ค่ะ
<laughs> แม่ไม่งั้นมึงไม่ได้แดกหรอกเออมึงรออี
เอางี้เดี๋ยวขอไปต้มหลังบ้านก่อนค่ะทุกคน
ไม่ปกติเตาไฟเนี่ยนะประมาณครึ่งชั่วโมงจะได้กินแต่ถ้าเราไฟฟ้ามึงเนี่ยกูว่าข้ามวันไหนสัตว์ อืม
อ่ะระหว่างที่เรารอนะคะทุกคนค่ะวันนี้แม่ยังไงมีอะไรจะมามอดกับลูกเพจจือปากไหม
วันนี้นะคะ
ค่ะ
เอาสินค้ามาให้ลองเพราะว่าวันนี้เรามีตัวใหม่มาก็คือ
อืม
Blush Mousse นะคะตัวนี้คือดีมากคือมันทาได้ทั้ง
ว้าย
three in one แล้วก็คือแก้มตาปาก
ค่ะ
คือพูดจริงๆนะคือไม่ต้องพกลิปสติกไม่ต้องพก
ค่ะ
blush on ไม่ต้องพก
ค่ะ
palette ตา
นี่หน้าตาคือก็จะเป็นแบบว่ากระปุกกระปิกน่ารักมากเลยเป็นแบบใสลองได้ไหม
นี่ ใช่มัน ลองลองอ่า
อุ้ย
สีน่ารัก
เม็ดสี pigment ดีมาก
เราใช้ของอย่างดี
เฮ้ย
ชอบมากมีทั้งหมดห้าสี
มีกี่สีแม่ ค่ะ
แต่ว่าที่พี่ชอบที่สุดก็คือสีนี้เลยตัวนี้คือสีศูนย์สามเอลซ่าอันนี้เราจะใช้ชื่อแบบว่าเจ้าหญิงในดิสนีย์
ค่ะ จะได้จำกันง่ายๆ
เออ
สีเกาหลีมากใช้กับหน้าทับตอนนี้เลยได้ไหม
ได้เลยค่ะตัวนี้นะมันจะแบบเป็นสีละมุนน่ะแล้วเป็น blush mousse three in one คือสามารถทาปากได้บางทีเราเอา
อืม
blush อะ
อ๋อมา adapt ใช่ไหมอ่ะหนูลองสีเอลซ่าอุ้ยหนูทาลิปอันนี้อยู่คือเป็นลิปแบบสุดโปรดของหนูมากนี่ของที่ฉันนี่ใช้จริงนะคะสภาพเย็นหน่อยนะครับแต่ว่าพกจริงใช้จริงและที่ที่สำคัญนะคุณผู้ชมขาดูนี่
ใช่ ใน ศูนย์ห้า เออเลิศ อ่ะ
อ่า
มึงให้เขาดูแล้วเมื่อกี้มึงทานไม่ใช่นิ้วนี้นะ
นี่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 
ไม่หลุดนะคะ
ใช่ไม่แล้วคือเราสามารถซื้อตลับเดียวใช้ทั้งแก้มแล้วก็ปากได้เลย
บ้าบอ ตาด้วยทุกคนปกตินะคะตลับเดียวนะสามร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ อ่า
แต่วันนี้มารายการของ เอแคร์ พี่กระต่ายให้เลยตลับละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ ว้าย
เลิศยังไม่พอนะถ้าใครซื้อสองอัน
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวแถมพับมินิให้พับแบบอันน้อยๆที่แบบ
อ่า ที่เห็นใน TikTok
แล้วถ้าซื้อสามนะคะเดี๋ยวจะแถมพวกแปรง blend lip อันนี้คือดีมาก
แม่แบบช่างแต่งหน้าใหญ่ช่างใหญ่เลย
แล้วถ้าซื้อห้าอันนะราคาเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทแถมบัตรนี่เลยแถมตัวมูสเขาเรียก mousse highlight
อ่า
นี่เดี๋ยวจะไฮไลท์ก่อนนี่มันพุ่งอ่ะ
อ้ายของจริงชัดกว่าใน
เย่
TikTok ค่ะดูดิ
อุ้ย
ดูความเล่นแสงของมันสิทุกคน นี่
ตัวนี้จะเป็นสูตร glow
แล้วมีหลายสูตรเหรอ
มีสูตร glow กับสูตร matte สูตร glow อ่ะสูตร
อ่า
glow เนี่ยจะไม่มีสีให้เลือกเพราะว่าสูตร
ค่ะ
glow เนี่ยจะเป็นคล้ายๆแบบโปร่งแสงสามารถทาได้ทุกสีผิวส่วนสูตร
อ่า translucent
matte เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่สีก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ก็คือจะเป็นแบบสาวผิวสีเลยอ่ะเนี่ยอันนี้เห็นไหมเนื้อครีมมันจะต่างกัน
อ๋อมันจะต่างกันที่แม่ถือคือสูตร
สูตร glow ค่ะดูดิ
อุ้ยแล้วแปรงขนนุ่มมากเลยขนาดนั้นนะแม่ว้าย
เห็นไหมมีข้างหนึ่ง
นี่นี่ความต่าง
ดู
อันนี้คือนวลขึ้นเลยอ่ะ
สวยมากนี่มีโปรโมชั่นให้อีกแล้ว
มีอีกแล้วเหรอ
เออ
นึกออกหรืออะไร
ไม่มีโปรจริงๆเพราะว่าคือวันนี้พอรู้
ได้มา สำหรับลูกเพจจือปากไง
ใช่ปกตินะคะแป้งอันนี้คือไซส์ใหญ่นะจริงๆพี่ต่ายมีสองไซส์
ค่ะ อืม
มีห้ากรัมกับยี่สิบกรัมแต่อันนี้ขนาดใหญ่ปกติคือแป้งตลับเดียวเนี่ย
ครับผม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็ส่วนแปรงอันเดียวก็เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ
แต่วันนี้มาคู่กันสองอันเลยนะ
ค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ว้าย
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีด้วยเอ้า
อ่า สามารถสั่งซื้อได้แล้วณตอนนี้นะคะที่ไลน์นี้เลย
ใช่แล้ว ใช่เลย
เอ
ทักมาเลยเดี๋ยวถ้าวันแบบโชคดีพี่กระต่ายเป็นคนตอบเองด้วยเอ้า
อ หุยก่อนจะไปขอโปรลิฟหน่อยดิเขารอโปรลิฟกันเนี่ย
จริงๆให้แป้งกับพวกนี้ไปแล้วนะ
exclusive หน่อยดิแม่
อ่ะได้สำหรับลูกเพจนะคะน้องเอแคร์จือปากนะด้วย
ค่ะต้องรายงานไปในไลน์นะคะว่ามาจากเพจจือปาก
บอกว่า อ่าต้องบอกเลยนะคะก็คือถ้าลิปดูโอนะเอาสามแท่งเลยนะแถมกระจกให้ฟรีหนึ่งอัน
อืม ว้าย
ปกติแท่งละห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้นะเหลือสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วถ้าซื้อห้าแท่งแถมตัวนี้เลยค่ะตัว
อ่า อืม
shine filler
ว้าย
shine filler
ก็คือก็คือฝั่งตูดดำเนี่ยแหละที่หลายคนเนี่ยชอบทากันจนปากจุยทั้งประเทศ
ถูกต้อง ราคาขนาดนี้ได้ขนาดนี้คือว่าคุ้มแล้วนะ
เยอะมากแล้ว
อ่าแต่ว่าวันนี้คือเราผลิตตัวที่เป็น shine filler แยกออกมาต่างหาก
แยกออกมาเลยเหรอ
ใช่แล้วก็นี่คือใครอยากจะแบบ
ค่ะ จุยขนาดไหนก็เติมมาได้ทั้งวันเลย
ขนาดไหน อ่าอะไรละเราแถมให้เลยนะคะถ้าซื้อห้าแท่งแถมให้ฟรีลิป
อืม
shine filler ไปหนึ่งชิ้นเลย
ปรบมือเล็บยำนะคะใครอยากได้นะคะสั่งซื้อที่ไลน์แอดนี้ได้เลยค่ะอย่าว่าอย่าลืมรายงานตัวด้วยว่ามาจากเพจจือปากนะคะ
ใช่แล้วนะคะฝากด้วยนะคะ
เอ่ออุ้ยอันนี้กลิ่นหอมมาก
เออก็ต้องกินสิเอออันนี้
ไป ไปเอามาไปเอาหม้อมาค่ะแป๊บนึงไปเอาหม้อมาค่ะ
อันนี้อันนี้กินไปก่อนนะเดี๋ยวเนี่ย
อุ้ยแม่น่าทานมากเดือดแล้วค่ะ
ผ่านไปหนึ่งวัน
อ่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปคือทำอะไรคะ
ใส่มะเขือเทศเจ้า
นี
จ่ริงๆเราก็ใส่ไปแล้วนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ตอนปลายอีกนิดนึงเวลาเราใส่เข้าไปแล้วรอบแรกอะมันจะเละแต่ว่าอันนี้เราจะใส่เพื่อให้มันดูสวยงามแล้วก็ได้เคี้ยวมากขึ้น
อ่อน กลัวกระเด็น
กูก็ว่าอยู่ไม่ไม่กระเด็นไม่ได้จะกระเด็นใส่กูเลยแหละ แหมหันหน้ามาทาง แล้วอะเอาไปต่อไปนะคะเราก็จะใส่เลือดนะคะ
เลือดหน้าอีทมากอุ้ยตายแล้วคุณแม่อย่าอย่าจรกรรมช่างกล้องหนูนะคะ
อุ้ย กะทิขอโทษนะลูกหนูเกะกะลูก อ๋อไม่
<laughs> ชีเป็นคนคุยสนุกมากเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะปกติเราเป็นคนเฮฮาไหม
นี่ ไม่ค่ะพี่เป็นคนบ้า
<laughs>
พี่แต่เป็นอย่างนี้เป็นคนอารมณ์
เรื่อยๆเนาะเป็นคนเรื่อยๆ
ใช่เรื่อยๆค่ะเข้าโรงพยาบาลเรื่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวใครใส่หมู
<laughs> ก็หมูปั้นไง
กากตาหัวหมาตายเยอะ
ไม่ได้ตักก้อนเดียวไงรู้กันคนอ้วนอ่ะ
อ่ะต่อไปนะคะเราจะใส่ไฮไลท์เข้าไป
ค่ะ
ผงจีน
ถั่วเน่า
ว่าเหรอมึงบอกผงจีนอะ
ของกินตีน
แม่ถั่วเน่าใส่แค่ไหนแจ้งผู้ชมด้วย
ใส่ข้างไหนเนี่ยเทไปเรื่อยแล้วเนี่ย
อ่ะใส่ประมาณสี่แผ่นค่ะ
สี่แผ่นแปลว่าอะไร
คือถั่วเน่ามันจะมาเป็นแผ่นนะเธอแต่อันเนี้ยเอาไปย่างหรือเอาไปเวฟก็ได้เอาเข้าไมโครเวฟประมาณสองนาทีแล้วเอาออกมารอให้มันกรอบแล้วเราก็ค่อยตำให้มันเป็นผงแต่ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะๆ
อ๋อ อ่า ค่ะ อ่า เออ
อ่ะกูใส่ให้หมดเลย
อ้าว <laughs> สรุปกี่แผ่น
สี่ถึงหกแผ่น
อ๋อสี่สี่ถึงหกแล้วถั่วเน่าพอมันบดเป็นผงแล้วเขาเรียกว่าเป็นแผ่นหรือว่าเป็นจี
เป็นจีคือที่อะไรวะ เออ
หอมมากเลยอ่ะ
แม่หอมมากอยากให้ YouTube ส่งกลิ่นได้มากเลยอ่ะทุกคนมันหอมมากเลยอ่ะ
ยังไม่เสร็จนะเอาน้ำปลาร้าค่ะ
ว้ายนี่แหละช็อตเด็ดคนดังคุณผู้ชมค่ะ
อ่าสำหรับคนที่ไม่ไม่กินปลาร้าไม่ใส่ก็ได้แต่จะบอกว่าคนที่กินปลาร้าแล้วอะต้องใส่เท่านั้นเพราะมันจะนัวมากขึ้นหรือคนที่ไม่กินปลาร้าถ้าแอบใส่ไปก็ไม่รู้ไม่รู้สึกนะ
ไม่รู้หรอกไม่ต้องไปบอกมันตี
เออ
เนาะถ้าสมมติทำให้เพื่อนที่หอที่ห้องอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนบอกมึงเขาไม่กินปลาร้ามึงตักไปเถอะมันแดกมันก็ไม่รู้หรอกมันเหมือนสองชาม
อ่า ใช่ อ้าวชิมน้ำมา
ได้เลย
Happy birthday
ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่ใช่เหรออ๋อ
อย่างคนนี้นี่ซิมเบิงเหรอ
มึงก็ให้ช้อนกูด้วยสิ
เออเออไม่มีช้อนนะหาวสิ บ้านใครก็หาวดิ
แต่ก่อนประเด็นคืออยู่ไหน ถ้าไม่เข้มให้ถีบเลยนะ
แต่ เอแคลร์ยื่นตีน
ฮะ
มืออีสัตว์
อร่อยไหม
อร่อยมากไม่หนูเพิ่งรู้ว่ากลิ่นที่เรากินมาตั้งแต่เด็กน้ำเงี้ยวมันคือกลิ่นถั่วเน่า
อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริง
หน้ามึงไม่ต่อนะ
ก็ตอแหลด้วย
อ้าว
เราเล่นอร่อยมาก
อร่อยไหม พี่แต่จะบอกว่าถ้าชอบกินเผ็ดอะค่ะเราจะโรยพริกน้ำมันเนี่ยใส่เข้าไปหน่อยแล้วมันจะหอมมากๆแต่ว่าถ้าไม่กินก็ไม่ต้องใส่เป็นไงเสร็จแล้ว
ค่ะ ปังมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ อ้าว
ได้เวลากินแล้วค่ะนี่อันนี้แม่แอบมีการปรุงพริกให้หนูด้วยใช่ไหมนี่น่ากินมาก
เอาละ เจอ คือเหมือนวางบอมอะ
นี่ค่ะทุกคน
บีบมะนาวก่อน
ต้องบีบมะนาวด้วยหรอ
เออกินเปรี้ยวมากินไหม
ไม่ค่อยเปรี้ยวมาก
แล้วก็ดิดนิดหน่อยโอ้ยเกลือน้ำลายอึกอักแล้วอะ
<laughs> อ่ะขอชิมเฉพาะหมูน้ำแล้วก็ดอกงิ้วก่อนนะคะ
อ่ะแล้วหนูจะรู้เลยว่าการที่เราต้มเครื่องเข้าไปเป็นยังไง
คนอ้วนมากินอย่างนี้แหละ นี่
มันจะซ้ำ
น้ำอ่ะหอมมากแล้วน้ำแล้วก็ปรุงทุกอย่างนะคะเข้าไปในหมูเลยอ่ะ
ใช่นี่คือเหตุผลที่พี่ต่ายทำไมถึงคั่วพริกแกงก่อนที่จะต้มนะคะหลายคนบอกว่าพอมากินน้ำเงี้ยวพี่ต่ายปุ๊บอะไม่อยากไปกินที่อื่นเลย
อืม อืม อืมอะไรคะเนี่ย
อ่ะกินข้าวน่ากินกินมันหอม
เอา แต่อันนี้ก็คือชิลมากมึงก็มึงก็เข้ามาอย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะมาเลยสิลูกมามึงมึงไม่กินหมูหรอ
ไม่หนูชอบกินเลือดแม่
หรอเอากินสิล่ะ
อะไรครับคุณแม่
นี่ถ่ายกันอยู่เนี่ย
อีนี่เอาแต่เลือดอีสัตว์เหี้ยมากอีนี่มึงถ่ายมาเนี่ยเอาแต่เลือดเนี่ย
อ่ะมึงไปมึงกินเดี๋ยวกูถ่าย มึงถ่าย
รายการเหี้ยมากอีน้องใส่แขกรับเชิญเป็นตากล้อง
เออ ได้เลยลูก
แล้วหันหลังแล้วเหมือนกูมากอะดูดิ กะทิเริ่มแล้วกะทิเริ่มแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไอหมูชิ้นใหญ่ๆอยู่ไหนนะเมื่อกี้
ไปแล้วเห็นไหมกระเทยจองหมูชิ้นใหญ่เชื่อยัง
ทำไมเป็นอย่างนี้อะลูกอ่านี่ต้องใส่กะทิเป็นความหวังของพี่ต่ายใส่เลยลูก
หันกล้องมาเลย
มันรสจัดไม่เหมือนที่เราไปกินตามแบบ
อุ้ยไม่ปรุงเลยค่ะเพราะว่า
ใส่กระเทียมเจียวด้วย
ไม่ปรุงเพราะเพราะว่าเราจะเชื่อฝีมือ
กูบอกเลยไม่ต้องปรุงเลยทุกคน
อ่า
อร่อยอ่ะ
พวกมึงอ่ะพวกมึงอย่าตอแหลนะเดี๋ยวกูเอางวงฟาดเลย
ไม่ต้องทำขายเพราะอะไรรู้ปะมันจะไม่ recommend
เออ
ถ้าสมมติเราทำขายปุ๊บมันก็ต้องจะเหมือนกันหลายที่
ให้คนดูเขาอยากกินไปแล้วหากินไม่ได้เพราะมันอร่อยมากแม่
แล้วมึง คือถ้าพวกมึงไม่ขยายล่ะเมื่อกี้ไอ้กะทิบอกไม่ต้องทำขายอีกนิดเดียวคือบอกไม่อร่อยอีสัส
ทำไมมันหอมในขนาดนั้นสูตรเนี้ยน้ำพริกของบ้านเราเองเหรอหรือไง
ใช่
โอ้
อร่อยไหม
ร้อน
กัด
กูเสียวมากเลยมึงนั่งเก้าอี้พลาสติกเนี่ยพี่อ่ะพี่
กินละ
เหี้ยมากเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
เออ
พี่ก็นั่งอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ไปกับผัวกูเนี่ยแหละแล้วไปร้านข้าวต้มพี่เป็นคนที่เวลาพี่นั่งเก้าอี้พี่จะไม่ค่อยๆนั่งแบบนี้มันพี่มีความเป็นเด็กในตัวพี่แต่จะชอบนั่งแบบ
อืม หวดลงไปเลย
เฮ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เจอไหมพี่ก็ได้เข้าไปโครม มึงแล้วกูใส่กระโปรงล้มลงไปแล้วกูก็แบบอ้าแบบเหมือนอึ่งเลยอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่แฟนกูอ่ะมึงเห็นแฟนก็ตัวมันเล็กแม่งก็จะพยายามดึงกูไงแล้วพื้นข้าวต้มอ่ะร้านมันลื่นไอ้เหี้ยแฟนกูก็จะดึงกูก็ไม่ไหวจะขำก็กลัวกูอายแต่ก่อนที่แฟนกูจะเดินไปช่วยกูแล้วกูทำอย่างเงี้ย พี่ก็บอกแฟนว่าป้าไม่ต้องเขินหรอกอะไรเงี้ยตัวอ้วนยังไม่อายเลย
มีความคิดเติมอีกเหรอ
ใจเย็นลูก
คุณแม่ถ้าคุณแม่เติมคุณแม่เจอสามสิบบาทนะคะ
กินเอาฟุต กินเอาฟุต
แดกเอามันเลยค่ะคุณแม่ค่ะแม่จะบอกว่าวันนี้แบบมีความสุขมากๆเลยเป็นเทปแรกของเพจจือปากนะคะกับรายการหาทำนะคะทุกคนค่ะเป็นการเปิดเทปแรกที่ดีมากจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ทำกับข้าวอร่อยมากแล้วก็ทำเยอะแบบว่าโอ้โหสะใจกันเลยมากๆเลยคุณผู้ชมเองที่ดูรายการนี้ก็จะมีความสุขกับกับรายการนี้เช่นกัน
อุ๊ยขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะคะแล้วก็เรียกพี่ต่ายมาสนุกสนานนะคะแล้วก็เลยชอบน้องเอแคร์อยู่แล้วเพราะว่า
ยินดีค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ใครๆก็เม้นว่ากูเป็นเอแคร์กูก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราก็ต้องมาเจอกันสักแบบหนึ่งแล้วก็วันนี้ดีใจที่น้องๆกล้ากินขนมจีนน้ำเงี้ยวของพี่
โอ้แม่มันอร่อยมากใช่ไหมพัมกิน
เออ
ใช่ค่ะคุณแม่
เติมเติมใหญ่เติมฉ่ำ
มึงรอกูด้วย
เฮีย
ให้มันอยู่ตรงเนี้ย
เออเป็นไงหมูหมูเน้นๆก็ฝากด้วยนะคะฝากติดตามพี่กระต่ายด้วยนะคะแล้วก็ฝากเครื่องสำอางของพวกเราด้วยนะคะครอบครัวพี่กระต่ายแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเอแคร์กับรายการใหม่ด้วยนะคะ
ได้เลย ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะเอาล่ะทุกคนค่ะใครเป็นผู้เข้าชมใหม่นะใครลืมกด
เย้
subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้จะมีช่องของแม่ด้วยช่อง YouTube เป็นไง
ค่ะ เป็นช่องที่กำลังจะกลับมาทำใหม่ชื่อช่องว่า เค ที Grow นะคะฝากติดตามด้วยในนั้นก็จะมีแบบว่าทั้งพี่กระต่าย
ค่ะ
cover เพลงทำอาหารบ้างเล่นๆแล้วก็จะมีของน้องชายมีของแม่แล้วก็พี่กระแตอยู่ในนั้นด้วย
อืม เออ หมุยปังมากนะคะเอางี้ใครเป็นผู้เข้าชมใหม่อย่าลืมกด
ค่ะ
subscribe นะคะแล้วก็อย่ ลืมกดไลค์กับคลิปนี้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์บอกต่อด้วยนะคะให้ปรับปรุงรายการนี้เป็นยังไงก็
ค่ะ
คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเทปหน้าอยากให้ใครมาสอนทำอะไรเมนูไหนก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันวันนี้พวกเราลาไปแล้วกับบทเพลง
เย้ อ่า อะไรดีอ่ะ
นักร้องอ่ะเอา
<coughs> เอาเพลงนี้เราเพิ่งออกเป็น cover
ว้ายเอาเถอะ
อ่ารักแท้ในคืนหลอกลวงนะคะ
ว้าย
จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงเก่าของพี่วิทย์ไฮเปอร์
เออ
และพี่แต่พี่ต่ายก็เอามา cover ใหม่ในสไตล์เรานะคะท่ามกลางผู้คน
เออ
<coughs> เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ท่ามกลางผู้คนในค่ำในคืนหลอกลวง มีใจหนึ่งดวงมันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรักที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป
เอออุ้ยขนลุก
ได้ได้ให้
ฟังสดเพราะมาก
จริงว่ามึงอย่าลืมตัดอันเมื่อกี้ออกเลยนะ
เออ <laughs>
เอาฝากด้วยนะคะกับรายการหาทำค่ะ
ไปแล้วค่ะ เออสวัสดีค่ะ คุณแม่ปังมากเตรียมของให้ลูกสาว
เพราะว่าเราเป็นฝาแฝดกัน
<laughs>
จะเหมือนอะไรกันขนาดนั้น เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก
อืม อืม
เราจะสวยอย่างเดียวไม่ได้เราต้องอร่อยด้วย
อืม
ตอแหลสุดสัส
เวลาเจียวกระเทียมก็ใส่เกลือไปหน่อย จะได้กรอบ
อ่า
นี่เราเป็นผู้ช่วยเชฟเหรอคะ
ๆจ้า
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
อ่ะ